และในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ เห็นประชาชนหลายท่านเดินทางกลับไปที่ต่างจังหวัดนะคะ บางส่วนก็ถือโอกาสนี้ในการท่องเที่ยวกันด้วย
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำกันตลอดก็คือเรื่องของวินัยจราจรเคารพกฎจราจรไหมขับรถเร็วหรือเปล่า ง่วงนอนแล้วจอดพักหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ครับ
มีตัวเลขออกมาจากทางกรมการขนส่งทางบกนะคะ บอกว่าในช่วงที่ผ่านมา วันหยุดนะคะตั้งแต่ 15 ถึง 17 กรกฎาคม ส่วนใหญ่ทั้งรถโดยสารสาธารณะรถบรรทุกใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดโดยรวมคุณผู้ชม 312 คันด้วยกัน คือทางคุณสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ชี้แจงให้ฟังบอกว่าจากที่ไปตรวจสอบความเร็วของรถโดยสารสาธารณะตามพ.ร.บ.การขนส่งทางบกไม่ว่าจะเป็นบนถนนสายหลักหรือว่าสายรองทั่วประเทศในช่วงวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคมมีปริมาณรถที่ใช้ความเร็วเกินกว่ากำหนด 312 คันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเยอะที่สุดก็คือรถบรรทุกส่วนบุคคลนี่แหละค่ะ อันดับหนึ่งเลย 102 คัน รองลงมาเป็นรถบรรทุกไม่ประจำทาง 67 คัน มีรถผู้โดยสารประจำทาง 52 คัน แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ รถผู้โดยสารไม่ประจำทาง รถโดยสารประจำทาง 31 คัน แล้วก็รถโดยสารที่ไม่ประจำทางอีกนะคะ 12 คันด้วยกัน ซึ่งในส่วนนี้ปรากฏว่ารถตู้โดยสารสถิติใช้ความเร็วสูงสุดค่ะ 128 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าถ้าจะไปเทียบกับช่วงที่เป็นวันหยุดสงกรานต์ก็ต้องยอมรับว่าดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยสถิติอยู่ที่ 139 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าอะไรที่ทำให้ใช้ความเร็วลดลง ส่วนหนึ่งก็ยอมรับนะคะว่าเป็นผลมาจากการรณรงค์ให้ผู้ขับรถใช้ความเร็วที่เหมาะสมตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็เป็นผลจากความเข้มงวด มาตรการตรวจจับความเร็วบนท้องถนนที่เจ้าหน้าที่เขาทำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับคืออธิบดีก็บอกนะครับคือที่ผ่านมานี่ก็คือสั่งการเลยนะครับให้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศนะครับก็คือต้องเข้มงวดในการตรวจสอบการใช้ความเร็วโดยเฉพาะในกลุ่มรถโดยสารสาธารณะขนาดใหญ่และก็รถตู้โดยสารสาธารณะนะครับที่ให้บริการประชาชนเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนอกจากนี้นะครับก็ต้องเร่งติดตามตัวผู้ที่กระทำความผิดเข้ามารายงานตัวนะครับเพื่อชำระค่าปรับตามกฎหมายคือตามกฎหมายเนี่ยมีการกำหนดนะครับค่าปรับสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทนะครับส่วนในฝั่งของทางตำรวจนะครับก็มีการสรุปผลนะครับการตั้งจุดตรวจช่วงวันหยุดยาว 5 วันปรากฏว่า 5 วันที่ผ่านมานะครับมีการเรียกตรวจรถทั้งหมด 1 ล้านคันปรากฏว่าใน 1 ล้านคันนะครับก็มีรถที่ถูกสั่งปรับ 100,000 คันนะครับประมาณสัก 100,000 คันก็คือประมาณสัก1 ใน 10เนี่ยที่ถูกสั่งปรับนะครับเรื่องนี้เองนะครับทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าในช่วงวันหยุดยาว 5 วันที่ผ่านมา ทางตำรวจเขาก็มีการตั้งจุดตรวจอย่างเข้มงวดคือตรวจสอบกันทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับมีการเรียกตรวจยานพาหนะเนี่ยกว่า1ล้านคันและก็ถูกสั่งปรับไปนะครับประมาณสักกว่า 100,000 คันด้วยกันนะครับข้อหาหลักๆแน่นอนนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกไม่คาดเข็มขัดนิรภัยอันนี้ยังพบค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าอันตรายเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะได้รับความกระทบกระเทือนได้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เองนะครับทางพันตำรวจเอกกฤษณะยังบอกด้วยนะครับว่าในฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับก็ได้ฝากขอโทษมายังพี่น้องประชาชนด้วยนะครับคืออาจจะต้องเสียเวลากันหน่อยนะครับในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาในการตรวจขันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่เจ้าหน้าที่เองก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะคือบางคนอาจจะอยากรีบเดินทางกลับบ้านนะคะแต่คุณผู้ชมต้องยอมรับแหละว่าทางตำรวจเนี่ยเขามีการตั้งด่านตรวจก็จริงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยของเราๆนะคะ
ครับ